ได้เลย
อย่าอยากเติมนะ
ฮะ
จะเจอเลย
เอาดิ
ลาเอ้ยลา
โชคดี
ลาเอ้ยลา
ไม่ใช่ มึงต่อก่อนมึงได้เปล่า
ขึ้นต้นอะไรก็ได้
ก่อนลาเหรอ
จะขับลงใครเป็นสลา
ลาเอ้ยลา
ต่อได้ไหม
ขึ้นต้นอะไรก็ได้คำลงท้ายให้เป็นสระอา
ตอบได้หัวขาด
ผัวเมียเขารักกันมากผัวเมียเขารักกันมากผัวเป็นขี้กากเมียเอายาทา
เฮ้ย สมองมันได้
ก่อนลามันได้จะใส่ก่อนอื่นไปเลย
เดี๋ยวลุงจัดการเอง
จัดการเลยท่านลุง
เจอกู
โอ้ดูเต้นดูเต้น
ลีเอ้ยลี ลีเอ้ยลีขึ้นต้นอะไรก็ได้คำลงท้ายเป็นสระอี
ลีเอ้ยลีขึ้นต้นอะไรก็ได้คำลงท้ายให้เป็นสระอี
เออ
ผัวเมียเขาไปตลาดผัวเมียเขาไปตลาดเมียซื้อผักกาดผัวซื้อผักชี
เฮ้ย มันซบโอ้ยหน้าแตกเลยเว้ยเฮ้ยกู้หน้าหน่อยดิ
มึงเต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย รวยเอ้ยรวย
รวยพ่อ
รวย
แม่งด่ามึงด่าอะไรกู
อะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงสระอวย
รวยเอ้ยรวยขึ้นต้นอะไรก็ได้คำลงท้ายให้เป็นสระอวยผัวเมียทะเลาะวิวาทผัวเมียทะเลาะวิวาทผัวฟาดด้วยกระจาดเมียฟาดด้วยกระบวย
โอ้ย เอาก่อนง่ายไป
ท่านลุงจัดการหน่อยได้เปรียบได้เปรียบ
เดี๋ยวให้นักร้องมารับ เฮ้ย นี่ เมื่อกี้มึงร้องแต่ผัวเมียผัวเมีย
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้แล้วนะตานี่ห้ามเอาผัวเมียห้ามซ้ำ
แม่ตัวผัวเมีย
เออ
ได้กูเอาอย่างอื่น
ได้นะเตรียมตัว
มาเลย เขาจะรู้หรือเปล่าว่าเขาเต้นโกส้นตีนเราอยู่อ่ะ มึงมาดิ
ลึงเอ้ยลึง ลึงเอ้ยลึงขึ้นต้นอะไรก็ได้คำลงท้ายเป็นสระอึง
ลึงเอ้ยลึงขึ้นต้นอะไรก็ได้ กูร้องไม่ได้จริงว่ะ ขึ้นต้นอะไรก็ได้คำลงท้ายให้เป็นสระอึงพ่อกูเขาขายปลาหมึกพ่อกูเขาขายปลาหมึกพอตกตอนดึก เป็นผัวแม่มึง
ข้ามันเตะไม่ทันเฮ้ย ตัดแขนมันซะ